สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูฟ้านะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ผักสดสะอาด เด็กๆลองสังเกตภาพผักชนิดนี้ดูนะคะ หากเด็กๆต้องไปซื้อผัก เด็กๆจะเลือกซื้อผักแบบนี้ไหมคะ แน่นอนว่าเราไม่ซื้อมารับประทานแน่ๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเลือกซื้อผัก การเลือกซื้อผักแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง การเลือกซื้อผักตามลักษณะของผัก สอง การเลือกซื้อผักตามขนาดและสี สาม การเลือกซื้อผักตามฤดูกาลค่ะ การเลือกซื้อผักตามลักษณะของผัก ผักที่เป็นใบ เลือกใบที่มีสีเขียวสด ไม่เหี่ยวหรือช้ำ ควรเลือกผักที่มีรอยแมลงเจาะด้วยนะคะ เพราะปลอดจากสารเคมีค่ะ ผักที่เป็นผล ควรเลือกผลที่ยังสด ไม่เหี่ยว ไม่เสีย หากเป็นฝัก ควรเลือกฝักอ่อนๆ เช่น ถั่วฝักยาว ต้องแน่นไม่พองนะคะ ผักที่เป็นหัว เนื้อควรแน่น มีน้ำหนักดี ไม่มีตำหนิแปลกค่ะ สอง การเลือกซื้อผักตามขนาดและสี ผักจะต้องมีน้ำหนักดี ไม่เบาเกินไป ผักจะต้องมีเนื้อแน่น บ่งบอกถึงความสด และผักจะต้องมีสีสด สีไม่ช้ำนะคะ สาม การเลือกซื้อผักตามฤดูกาล การเลือกซื้อผักตามฤดูกาล จะทำให้ได้ผักที่สดใหม่เสมอ และผักที่ปลูกตามฤดูกาลจะไม่มีสารฆ่าแมลงปนเปื้อน อีกทั้งผักที่ซื้อจะมีราคาถูกและมีคุณภาพค่ะ ยกตัวอย่างผักในฤดูร้อน มักเป็นผักที่ทนแล้ง หรือชอบน้ำน้อย เช่น หัวหอมใหญ่ กะเพรา คะน้า มะนาว ฟักทอง มะเขือเทศ หรือแตงกวา ในฤดูฝน มักเป็นผักน้ำเยอะ หรืออยู่ในน้ำอยู่แล้ว เช่น ตำลึง ชะอม มะนาว น้ำเต้า หรือว่ากระเจี๊ยบค่ะ ส่วนผักในฤดูหนาว มักจะเป็นผักที่ชอบอากาศเย็น และเป็นผักตระกูลกินใบทั้งหลาย เช่น ผักกวางตุ้ง ผักกาดหอม ผักสลัด กะหล่ำปลี หรือว่าผักกาดขาวค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเรารู้จักวิธีเลือกซื้อและรับประทานผักที่สะอาดปลอดภัย การล้างผักก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเช่นกัน ที่จะช่วยลดการตกค้างของสารเคมี ยาฆ่าแมลง เชื้อโรค และพยาธิได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ